สำหรับเรื่องของกล้อง ROG Phone ห้า เอส นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหลังตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สอง สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สาม เป็น macro นะครับ ความละเอียดที่ ห้า ล้านพิกเซล โดยกล้องตัวกลางนั้นเป็น เป็นแบบ ultra wide นั่นเองครับ มี แอล อี ดี Flash มาให้ หนึ่ง ดวง และมาพร้อมกับกล้องหน้าที่มีความละเอียดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโหมดการถ่ายภาพกันดีกว่านะครับ ซึ่งโหมดการถ่ายภาพนั้นก็ยังคงเป็นโหมดแบบปกติเหมือนกับ ROG Phone ห้า ที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะดูว่าภาพออกมานั้นเป็นอย่างไร สีสันสดใสแค่ไหน แล้วก็สามารถที่ปรับ เอช ดี อาร์ ได้นะครับ แล้วก็ปรับอัตราส่วนของภาพเป็นแบบ สี่ต่อสาม หรือว่า สิบหกต่อเก้า หรือว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ได้ เปิดแฟลชได้ ส่วนปุ่มข้างบนนี้เป็นของ Google นะครับ ก็คือ Google Lens แล้วก็ยังสามารถตั้งค่าได้อีกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การคำนวณเรื่องแสง การเปิดลายน้ำนะครับ ว่าเออจะเปิดลายน้ำในชื่ออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยสามารถเลือกค่าได้ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้คือผมยังไม่เปิดลายน้ำแล้วกันเนาะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกระบบโฟกัสแบบ tracking อัตโนมัติได้นะครับ ตั้งเวลาโฟกัส ล่วงหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงการเปิดคลิปนะครับ ให้เราสามารถ เล็งถ่ายภาพได้จัดองค์ประกอบได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ เข้าไปตั้งตั้งค่าโหมดกล้องต่างๆเนี่ยสามารถทำได้แบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ในโหมดกล้องนะครับ ก็จะมีทั้งหนึ่ง Film Portrait นะครับ ก็คือการถ่าย ละลายหลังบุคคล พาโนรามามุมกว้างนะครับ เอกสาร แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโหมดอื่นๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโหมดวิดีโอระดับโปรนะครับ สามารถถ่ายกันสั่นได้ด้วย แล้วก็สามารถเลือกระบบโฟกัส พร้อมกับดูกราฟเสียงแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมด โปรสำหรับภาพนิ่ง ก็จะมีระบบโฟกัส แล้วก็โหมดต่างๆเนี่ยสามารถที่จะปรับได้นะครับโอ้มี ซี หนึ่ง ซี สอง ด้วย โอ้เจ๋ง แล้วก็สามารถที่จะถ่ายแบบ เป็นค่าแสงต่างๆเนี่ยค่อนข้างทำได้ดี คือค่ามันเยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะถ่าย macro นะครับ ก็คือใช้เลนส์ macro เลย สามารถเข้าได้ระยะ สี่ถึงหก เซนติเมตร แล้วก็ยังมีต่ออีกคือโหมดกลางคืน ก็เก็บแสงกลางคืน แล้วก็มีระบบติดตามวัตถุด้วยนะครับ ส่วนในโหมดวิดีโอนะครับ ปกติเนี่ยมันก็จะมีโหมดวิดีโออยู่แล้ว เราสามารถที่จะเลือกนะครับไมค์ให้เป็นแบบโฟกัส หรือว่าเป็นแบบกันลม มีระบบกันสั่นมาให้นะครับ วิดีโอนั้นถ่ายได้สุดๆ ความละเอียดอยู่ที่ แปด เค นะครับ ถือว่าเยอะมาก มีถ่าย Time Lapse ด้วยนะครับ Slow Motion ได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ในแบบ เอช ดี แต่ว่าที่จริง สองร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าก็เยอะแล้วนะครับสำหรับกล้องแบบนี้นะครับ และเรามาดูในเรื่องของการซูมดีกว่า วิดีโอนะครับ เราสามารถที่ใช้เลนส์วายแล้วก็เลนส์ปกติได้นะครับ แต่จะซูมได้สูงสุดถึง สี่ เท่าเท่านั้น ส่วนภาพนิ่งนะครับ ก็สามารถใช้เลนส์วายได้นะครับ และสามารถซูมได้สูงสุดที่ แปด เท่าเหมือนเดิม เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ของกล้องหน้าดีกว่าครับ ว่ากล้องหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับมือถือรุ่นนี้ครับ
สำหรับในเรื่องของฟีเจอร์กล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง เราสามารถที่จะปรับ Beauty ได้นะครับ อันนี้คือโหมดธรรมดา แต่ถ้าเป็น Portrait นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้แบบละเอียดยิบไม่ว่าจะเป็น สีผิว ความเนียนนะครับ ความขาว ดวงตา แล้วก็ความบางของแก้มนะครับ ส่วนวิดีโอนะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าจากกล้องหลังได้ในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดของมันนั้นค่อนข้างที่จะครบถ้วน และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือมันสามารถปรับเรื่องของไมโครโฟนแบบเดียวกันกับกล้องหลังได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเมื่อเราต้องใช้มือถือรุ่นนี้ในการถ่ายภาพออกมาจะเป็นอย่างไรกันครับ
อันนี้เราจะทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย ROG Phone ห้า S Pro นะครับ เป็นระยะมุมกว้างสุดนะครับ ต่อมาคือระยะหนึ่งเท่านะครับ เราสามารถที่จะซูมได้นะครับ ไปได้ถึงสี่เท่าด้วยกัน สี่เท่านี้ก็จะเป็นระยะนี้ครับ ก็จะเห็นได้คำว่าหนองแกค่อนข้างชัดเจนครับ
อันนี้เรามาทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ ที่สถานีหนองแกที่หัวหินนะครับ ภาพออกมาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วผมเปิดไมโครโฟนก็เป็นแบบ wind cut นะครับ ก็คือเสียงลมนั้นจะไม่ได้เข้านะครับ แต่ว่าการโฟกัสเสียงนั้นผมตั้งเป็นปกติก็เลยจะไม่มีการโฟกัสเสียงแต่อย่างใด ส่วนอันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอกลางคืนด้วย ROG Phone 5s Pro นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะเห็นว่าผมต้องใช้ระยะที่มือกว้างๆมากๆเลย ถึงคุณจะเห็นผมแล้วก็ฉากข้างหลังค่อนข้างชัดเจนอย่างนี้นะฮะส่วนเสียงนั้นก็จะเป็นเหมือนกับทาง ที่สาธิตไปก่อนหน้านั้นก็คือในรูปแบบของการถ่ายภาพกลางวันครับ ก็คือจะมี wind cut และก็จะมี เรื่องของการโฟกัสเสียงด้วยครับ